สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะบ้านคนแก่เนาะ ขับรถออกก่อน ขับรถออกก่อน อั่น ออกก่อนเรือหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเรือกำลังจะเข้า ถ้าเรือเข้าแล้ว รถสิติด เอต้องออกก่อน ไปต้องออกก่อนหน่อยหนึ่งจ้ะ ก่อนที่รถจะติดเนาะ ออกก่อน เป็นไดน้อพี่น้องสบายดีทุกสุผู้สุคนอยู่เนาะจ้ะเนาะ อัน มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานเนาะ ไปก็ทำงานมื้อนี้ ทำบ้านคนแก่หกชั่วโมง หกชั่วโมงแล้วก็มาต่ออยู่หลังบ้านอีกสามชั่วโมงจ้ะ มื้อนี้เก้าชั่วโมงเฮ็ดไป เพราะว่าบ่ได้เรียนหนังสือเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดงาน หนัง หนังสือบ่ได้เรียนแล้วจบแล้ว จบจากอัน จบจาก เอ่อ เกรดเก้าแล้ว อ้าว กล้องคือเป็นจั่งซี้ จบจากเกรดเก้า แต่ว่าก็สิไปต่ออยู่จ้ะพี่น้อง ต่อเรียนต่อ อั่น สายอาชีพเนาะจ้ะ เรียนต่อสายอาชีพเนาะ เรียนต่อสายอาชีพ เอ่อ ทางด้านดูแลคนแก่โดยตรง ไปเรียนต่อตรงนี้ ก็อยากให้พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มีความสุขกับวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ มีความสุขกับวันทำงาน ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะจ้ะ มีความสุขกับการทำงาน สู้ไปพี่น้อง อันใดก็เบิ่งกันแยงกันเนาะ เบิ่งเอากันเบิ่งกันดีดี โลก โลก อั่น โลกนี้จั่งแม่นมันแบบว่า มาล้างโลกอีหลีแบบว่า ตายเป็นเบื่อเลย ปานโรคห่าสมัยแต่กี้เนาะ โรคห่าสมัยแต่กี้ก็ว่าแม่นหนักแล้วเนาะ มาเจอโรคอันนี้อีกก็ว่าแม่น อั่น วิวัฒนาการมัน ไปไกลแล้ว แต่ว่า เราก็ยังถือว่าเราล่าช้ากว่า เชื้อไวรัสอยู่เนาะจ้ะเนาะ เชื้อไวรัสนี่มันพัฒนาเก่งอีหลีเนาะ เบิ่งข่าวยามใดแล้ว อั่น สงสารคนทางบ้าน คนทางเมืองไทยจะแม่นอั่น บ่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายเนาะพี่น้องเนาะ อัน อันดีก็ดีดอก อัน อันร้ายก็ร้ายน่ะนะ ก็บ่ ก็บ่อยากว่าหลาย เพราะว่า มันก็บ่ บ่ค่อยถูกกฎปานใดเนาะ คันสิมาเว้าเรื่องพวกนี้เนาะ แต่ว่าก็นั่นล่ะ เว้า เว้า เว้าน้อยน้อยบ่เว้าหลายดอกจ้า ไปไปเราไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้ดีที่สุดทุกมื้อก็พอเนาะจ้ะเนาะ ป้าเอกะนี่ล่ะจ้า ช่วงนี้ก็คือถ้างานหลายก็คือเฮ็ดงานนะจ้ะเนาะ เดี๋ยววันพุธเดี๋ยวสิพาไปเก็บสตรอเบอรี่อีก วันพุธจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ แต่ว่าถ้าจะลงคลิปอาจจะเป็นรอบดึกนะจ้ะ ต้องตัดต่ออีกเนาะ เบิ่งก่อน แต่ว่าจะมี เอ่อ มี เอ่อ พี่เพิ่นไปนำอยู่คนหนึ่ง พาเพิ่นไปเนาะ เพิ่นใกล้แต่สิเมียเมืองไทยแล้วก็เลยสิพาเพิ่นไป เอ่อ เก็บสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ เอาบรรยากาศ งามๆ เอาบรรยากาศม่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง เก็บสตรอเบอรี่นี่ม่วนอีหลีเด้พี่น้อง กินไปนำ เก็บไปนำ อิ่มก่อนค่อยไปจ่ายเงิน ยังว่าป้าเอกอะมีคอนเซปต์ตรงนี้อยู่ อิ่มก่อนค่อยจ่ายเงินประมาณนี้ มื้อนั้นไป มื้อนั้นไปน่ะ ที่ไปเก็บ มื้อใดล่ะ วัน เอ่อ วัน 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 วันศุกร์เนาะ ที่ป้าเอ เอ่อ ไปรับใบประกาศเนาะ เฮ็ดธุระหยังแล้วก็เลยเลยไป ไปค่ำแล้วล่ะ เขาปิดหกโมง แต่ว่า เขาปิดน่ะ เขา เขาตั้งป้ายไว้ว่าหกโมง แต่ว่าเขาเอิ้นป้าเอออกจากสวนตั้งแต่ ห้าโมงสี่สิบห้า ประมาณว่าใกล้แต่สิปิดแล้วเนาะ เราก็ต้องมาจ่ายเงินหยังซี้นะ เทิงอั่นป้าเอเอากระบะไปแค่ กระบะไปแค่ มันเป็นกระบะใหญ่ แต่ว่ามีอั่น มีกล่องไปห้ากล่อง แต่กระบะใหญ่ที่ถือไปอะมันหิ้วได้แค่ห้ากล่อง ห้ากล่องน้อยนะ ถ้าเว้าถึงก็สองโลครึ่ง แต่ว่ามื้อนั้นเก็บอยู่ดอกหว่างสี่กิโล จ่ายเงินจริงอะสองโลครึ่งจ้ะ เพราะว่ากระบะหนึ่งเขาคิดห้าร้อย แต่ว่าเราเฮ็ดพูนแบบเต็มที่เลยพี่น้อง อยากได้หลายปานใดก็ยัดลงไปจ้ะ คันมันอั่นออกมาจากสวนเขาได้ คันถือออกไปได้เขาก็บ่ว่าดอก แต่ว่าส่วนมากเราก็เฮ็ดแบบว่า บ่ให้น่าเกลียดแรงเนาะ คันน่าเกลียดหลายก็โอ๊ย บ่คืออีกล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าสู่ฟัง เฮ็ดความ เฮ็ด เอ่อ ทุกวันให้มีความสุขเนาะพี่น้อง ไผสิว่าจั่งใดก็เรื่องของเขาเนาะ บ่เกี่ยวกับเรา ผู้ใดอยากว่า มีทุก มีทุกหม้องพี่น้อง มีทุกหม้อง คนรักคนชังมีทุกหม้องจ้า บ่ บ่มีผู้ใดรักเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกหม้องดอก แต่พี่แต่น้องบางเทื่อก็ยังมีปากมีเสียงกันเนาะ เว้าถึงแล้วแม่นบ่ ถ้าคิดแบบคิดกว้างกว้างเนาะ บ่ต้องคิดแต่เจ้าของน่ะ คิดรวมรวมมีหยังก็พยายามคิดถึงคนหมู่มากไว้นำแหน่จักหน่อย บ่แม่นคิดเอาแต่ทางเจ้าของผู้เดียว เอบ่ได้เป็นคนแนวนั้น เอก็เลยแบบว่า แต่ก็เจอเจอหลายอยู่อันหมู่อันหมู่อันคิดเอาแต่เจ้าของผู้เดียวนี่ แต่ก็บ่ค่อยเข้าใจคือกันว่า เป็นเพราะหยังเนาะคนเฮามันก็หลาย หลายความคิดเนาะพี่น้องเนาะหลายความคิดหลายเอ่อ หลายความคิดหลาย หลายจิตหลายใจเนาะตั้งแต่ เอ่อใหญ่มานำกันยังคิดบ่คือกันเนาะ บางคนก็ ผิดกันเรื่องบ่เป็นเรื่องก็มีครอบครัวเนาะจ้ะเนาะมีหยังก็ค่อยคุยกัน อันนี้เว้าถึงน่ะ เพราะว่า เพราะว่าทั้ง เอมองในในมุมมองของเอเอมองว่า คนในปัจจุบันน่ะโรคเครียดน่ะเยอะ เครียดต้องเยอะอยู่แล้ว ไหนจะมาเจอโรคร้ายที่กำลัง ระบาดอยู่ตอนนี้ ไหนจะมาเจอภาวะเศรษฐกิจที่แบบว่า บ่ได้ดังใจเนาะจ้ะเศรษฐกิจแบบว่า โอเค บางคนอาจจะมีเอ่อเอ่อมุมมุมของเขาที่เขาสามารถ สร้างรายได้ได้ แต่ว่ามันก็มันก็เป็นกลุ่มกลุ่มน้อยๆดอก ตั้งแต่คนมีเอ่องาน ประจำมีรายได้ประจำบางเทื่อยังบ่พอเลยเพราะว่า หลายๆอย่าง หลายๆอย่างตั้งแต่เหตุการณ์เอ่อ เหตุการณ์ ของเอ่อโรคร้ายนี่อะที่มันมา ไวรัสตัวนี้ที่มันเข้ามาในโลกอะ ที่มันเกิดระบาดมามันก็เข้าสองปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีความคิดในความคิดเอลึกๆนั่นเอย้านมันสิมีระลอกที่สาม ย้านอยู่ตอนนี้เดนมาร์กนี่ก็คือว่าโอเคแหละ คือคน คนทางเดนมาร์กเขา ฉีดวัคซีนกันไป มากแล้วหลายแล้วจ้าคนเอ่อน่าจะแปดเก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะที่โดน ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะ แต่ว่า มันก็วัคซีนเฮาก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ว่ามันจะอยู่ได้โดนปานใดเนาะเว้าถึงถ้าเอฉีดวัคซีนมาครบแล้วสองเข็มเอก็ได้ เอ่อเอก็มีความมั่นใจมาระดับหนึ่งแต่ว่าถามว่าเฮาก็ต้องระวังอีกคือเก่าเด้พี่น้องบ่แม่นว่าฉีดวัคซีนแล้วสิไปไปไสก็ไปได้หยังซี้บ่เดะ ก็คือยังทำตัวปกติอยู่ยังแบบว่า เอ่อ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็ คือคือมันต้องปฏิบัติตัวให้ให้ให้คือช่วงแรกๆบ่แม่นว่าละหลวมไปเนาะก็เหมือนกับว่าตั้งการ์ดไว้สูงๆแล้วก็คือบ่แม่นเอาผ่อนการ์ดลงเนาะพี่น้อง การ์ดอยู่สูงก็คือให้การ์ดมันอยู่สูงไว้นั่นล่ะดีแล้ว ตั้งการ์ดไว้สูงๆอย่างน้อยก็คือ ก็คือช่วย มันก็ต้องช่วยได้ระดับหนึ่งแหละพี่น้องเนาะ เว้าถึงเนาะ ก็ ก็คือให้ระวังกันนั่นแหละ แบบว่าบ่แม่นว่า โอ้ย มีวัคซีนแล้ว มีวัคซีนแล้ว วัคซีนก็คือมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ป้องกันเนาะ มันบ่ได้ มันบ่ทันได้ออกอันนี้มาว่า เป็นการตามที่เอเข้าใจนี่ คำว่าวัคซีนนี่คือ ถึงเอจะติด แต่เอก็บ่ไป ไปเฮ็ดให้คนอื่นติดบ่ หรือจั่งใด เอยังบ่ทันได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคำว่าฉีดวัคซีนแล้ว เพราะว่าเห็นคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังติดอยู่ก็มี แต่ก็โอเคแหละ ติด ติดเจ้าติด แต่ว่าเจ้าก็คงจะบ่ได้ไป เอ่อ เฮ็ดให้ไป ไปเขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นพาหะนำ พาหะ พาหะ พาหนะนำโรคเนาะ ก็สิบ่ได้เป็นพาหนะนำโรค แต่ว่าก็คือมันก็ติดคือเก่าแหม ติดก็สิส่ำเป็นไข้เป็นหยังนี่ล่ะหวา เว้าถึง แต่ว่าก็คือผู้ใดอยากเป็นเนาะ บ่มีผู้ใดอยากเป็นเดะ ถ้าสิมาต้องได้มาซ่อมแซมปอดเจ้าของอีกเนาะ ถ้าเกิดว่ามันลงปอดแล้วมันก็อันตรายคือเก่า ก็คือดูแลเจ้าของรักษาเจ้าของดีดีนั่นล่ะพี่น้อง เว้าถึงน่ะ ก็คือแบบว่า เอ่อ เคยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดคือเก่า เคยล้างมือบ่อยบ่อย เคย เอ่อ เขาเอิ้นหยังล่ะ หน้ากากนี่ก็น้อยแล้วที่เพิ่นใส่เนาะ อยู่เดนมาร์กตอนนี้ก็คือคนบ่ค่อยใส่แล้วล่ะหน้ากากตอนเนี้ย แต่ว่าตามบ้านคนแก่หม้องเอไปเฮ็ดงานนั่น เขาก็ เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็บ่ใส่กันแล้วนะ เพราะว่าฉีดวัคซีนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ในบ้านคนแก่น่ะเนาะ ก็เลยคล้ายคล้ายกับว่าเทิงมันมีกฎออกมาแล้วนะว่า เขาก็คือตาม ตาม ตามบ้านเรือนหยังซี้ ตามร้านค้าหยังซี้ บ่ใส่หน้ากากแล้วก็ได้ แต่ว่าถ้าขึ้นไปตามรถเมล์ ถ้าของเดนมาร์กเนาะ ตามรถเมล์ ตามรถไฟ ที่มันนั่นสถานที่แคบแคบจั่งซี้ ถ้านั่งอยู่กับที่ก็ถอดได้ แต่ว่าถ้าลุกขึ้นยืนก็ให้ใส่หน้ากากจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ยังเหมือน เหมือนกับว่าถ้าขึ้นรถก็คือยังให้ใส่หน้ากากอยู่ มันก็เป็นมาตรการที่โอเคแหละพี่น้องระดับหนึ่งเนาะ มันก็ มันก็เฮ็ดให้เราอุ่นใจปลอดภัยอีกระดับหนึ่งเนาะ โลกร้ายมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด บรรยากาศดีจ้ะตอนเช้า ขับรถ ขับรถตอนเช้า เอ๋บ่ได้เบิ่งว่าจักองศาแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็คือสิไคแหน่ อากาศ อยากพาไปเบิ่งดอกอันนั้นอยู่เดะพี่น้อง มานั่งหาวิวบ่ทันได้เห็นแบบงามงาม ทันได้ถูกใจป้าเอเนาะ เอ่อ ดอกป๊อปปี้ของเดนมาร์กนี่ มันมีหลายอยู่เดะ แต่ว่าเจ้าของบ่ทันได้ไปพ้อป่ามัน ป่างามงาม เลิศเลิศ อยากไปเห็นอยู่ เดี๋ยวสิพาไปหาเบิ่งวิวงามงามเนาะพี่น้องเนาะ คือสิเลิศเลิศ ไปเฮ็ดงานก็ มื้อนี้ก็โดนแล้วบ่ได้เข้าวักตอนเช้า บ่ได้เข้ามาเฮ็ด เอ่อ ช่วงเช้าเนาะ หม้องบ้านคนแก่นี่ ปกติส่วนมากจะได้รอบบ่าย มีมื้อนี้โดนแล้วเดะบ่ได้เฮ็ดรอบเช้า บ่แม่นเป็นเดือนแล้วเดะ เดี๋ยวต้องมาเรียนรู้กะ เอิ่น เรียนรู้งานช่วงเช้าใหม่อีกจักหน่อยหนึ่ง ทุ่งนาเขาเจ้าก็งามงามเด้พี่น้อง ทุ่งนา บรรยากาศดีดี คือเป็นทรงสีหนาวหนาวเนาะ โอ๊ย แต่เช้า <laughs> ปิดแอร์ก่อนพี่น้อง เอ้า เช้าปานนี้รถมาแต่ไสหลายเนาะ คือพากันนอนตื่นสวยสวยนี่วันจันทร์นี่ <laughs> ตื่นสวยบ่ได้ดอกพี่น้องเว้าถึงเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดงานคือเรานี่ล่ะ เราก็ยังไปเฮ็ดงาน เขาก็ไปเฮ็ดคือกัน โอ้ย เห็นแล้วป๊อปปี้น้อยน้อย เราก็อยากเห็นนำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปหาจักมื้อ เดี๋ยวต้องไปหาเลาะ เลาะเอาบรรยากาศมาฝาก มันต้องมีแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องมีแหละบรรยากาศ ไปแบบชิลๆเนาะพี่น้อง อันนี้มันมีหน่อยๆนึง ตามริมถนนนิดเดียว อยากได้เป็นป่าเลย เป็นดงเสียนะ คือสิงามแฮง มีความอยากได้บรรยากาศ เว้าถึง อั่น การทำ YouTube นี่มันบ่ได้ง่ายเดะพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวแฮ่งยาก ไหนสิต้องหา เอ่อ ไหนจะต้องหา อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ หาคอนเทนต์ ไหนจะต้อง เอ่อ มานั่งตัดต่อคลิป ไหนจะต้องนึกวางแผนว่าคลิปจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังมื้อนี้ มันไม่ได้ง่ายเลย อยากบอก อยากบอกอีหลี ขับรถเที่ยว <laughs> ขับไปเรื่อยๆพี่น้อง ทันได้โดนดอกใกล้ฮอดแล้ว อีกประมาณสองสามนาทีเนาะ ไปเฮ็ดงานนำกัน เช้าๆ มื้อนี้ตื่นตีห้าจ้า ตื่นตีห้า ไปตื่นตีห้า ลุงก็งงงเด้ ลุงว่าเจ้าคือตื่นแต่ดึกแท้ อ๋อ ก็สิไปเฮ็ดงาน ฮึ ไปเฮ็ดงานไสว่าซั้น เอ้า บ้านคนแก่เดะ ฮึ ติ เอ้า ติ ว่าซั้นว่า เอ้า พ่อใหญ่อันนี้แหม <laughs> บ่รู้อีก ก็บอกมื้อวานก็บอกอยู่สงสัยเพิ่นลืมคาว ลุงเลาก็สิแบบว่าลืมลืมหลงหลงลืมลืมแหน่ หลงซนนะ ลืมข่าวจั่งซี้น่ะ ออกจากบ้านจักโมงก็มาฮอดหม้องเฮ็ดงานเวลาเก่าเนาะ บ่เข้าใจคือกัน ออกไวออกช้าก็มาฮอดเวลาประมาณนี้ล่ะ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ดอกฝ้ายหลังบ้านก็กำลังงามเด้อ ดอกฝ้ายข้อยกำลังงาม ก็เห็นบ่กี่สีหนึ่งดอกว่าตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นบานทันได้หมด ฮัล ไปไปไปทำงานกันพี่น้อง บ่ขี้คร้านก็บ่อดตายเนาะพี่น้องเนาะ งานหลายโพดเดี๋ยวนี้ แล่นหาเอา มีอาทิตย์ว่างหั้นละไคแหน่ เรื่อยๆ จากนี้ไปติ โอ้ย บ่ต้องเว้าถึง ยากคัก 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 ฮอดแล้ว ไปจอดฝั่งพุ่น จะจะจะ Sådan der ขอบคุณที่เข้ามาขับรถเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเปรมในเด้อจ้า ช่องมาดามเมียฝรั่ง ช่องเมียฝรั่งเดนมาร์ก AeDK ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า